สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินุไอรินนะครับ ในวันนี้นะครับผมผมจะมาสอนวิธีการฟาร์มการ์ด buff นี่นะครับผม ซึ่งการ์ด buff นี่ก็สามารถเพิ่มพลังรบให้ทีมเราหรือว่าตัวละครเราได้นะ อ่าเดี๋ยวผมจะมาลองฟาร์มให้ดูนะครับผมการ์ด buff เนี่ยนะครับ อ่าเรามาดูนะครับการ์ด buff นะครับผมมันจะสู้ท้าสู้ที่ราชาเนี่ยนะครับทรงฝันร้ายนี่นะ เดี๋ยวผมจะลองสู้แบบ สิบสามนะครับชั้นสิบสามนะครับผมจะกดเดี่ยวไปนะครับซึ่งมันเป็นการสู้ที่เปลืองกระป๋องม่วงเป็นอย่างมากนะครับถ้าเกิดมีทีมก็แนะนำให้เป็นทีมดีกว่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองมาเดี่ยวนะครับผม อ่ะผมจะจัดทีมประมาณนี้นะ อ่ะก็จะมีลูกน้องราชาน่านฟ้านะครับ อ่ะเปิดด้วยแทงท็อปกลางโล่ให้ทีมกันนะครับ ตามด้วยกาโร่ครับ แล้วก็ตามด้วยหมัดโกเฮสึไปครับ ต่อยไปนะครับผมช่วงแรกก็ไม่มีอะไรครับผมพยายามตีให้มันตายให้หมดก่อนนะครับผม ซึ่งยิ่ง ชั้นยิ่งมาก ตัวละครฝ่ายศัตรูก็จะยิ่งเก่งนะครับผมมันจะมี passive ไล่โจมตีนะครับเหมือนกับลูกน้องราชาน่านฟ้าเนี่ยครับมันก็จะไล่โจมตีเราไปนะ เห็นไหมเนี่ยมันจะไล่โจมตีแบบนี้นะครับผม ดังนั้นผมแนะนำให้เอาตัวแทงไว้ตรงหน้านะ กระโลเตะไปครับ ต่อมากลุ่มที่สองนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ซุปเปอร์ดาชายผมไปคุยกับร่างมะม่วงเรียบร้อยนะครับ อ่าต่อมารอบที่สามนะครับผมรอบที่สามนะครับผมแถว แถวหลังตรงกลางผมจะตายนะเพราะว่าเนื่องจากหัวหน้าราชาน่านฟ้ามันตีแรงมากๆนะครับผม พยายามเอาตัวที่แบบอึดๆนะครับถือว่ามี passive ที่ไม่ย่อท้อนะครับยืนหลังไว้นะ ผมพลาดนะครับเอาโกเฮสึไปวางนะครับผมก็เลยตายไปเรียบร้อยนะครับทำให้ทีมผมเนี่ยขาด damage จากโกเฮสึนะครับ เรามาดูนะครับ เพราะว่าทีมผมจะยื้อ ทีมของราชาน่านฟ้าเซตนี้ได้หรือเปล่านะครับผม
終わりだ。くたばれ。
この天空についてこい。この天空についてこい。この天空についてこい。
終わりだ。くたばれ。
この天空についてこい。この天空についてこい。
เอาละครับผม รอบสุดท้ายแล้วนะครับ อ่าดูว่า ซอมบี้แมนผมจะปิดจ็อบได้ไหม โอเคครับผม ราชาน่านฟ้าตายแล้วนะครับผม ก็ถือว่าแบบเป็นการต่อสู้ที่ลากเลือดพอสมควรนะ กว่าที่จะชนะนะครับ อ่า อ่า มันก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับผม เพราะว่ากระป๋องม่วงผมมันหมดแล้วนะครับผม มันใช้กระป๋องม่วงถึง สิบสอง กระป๋องเลยนะ ซึ่งมันเปลืองมากๆเลยนะครับผมในการที่จะหาการ์ดอัพนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนการอัพให้ดูนะครับผม โอเคครับ กดที่การ์ดบัฟนะครับผม อ่า เราเลือกดูนะครับผม ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะใช้ ชิ้นส่วนในการอัพแตกต่างกันนะ
化け物級のこいつら協調性なさそうだ。
อ่า อัพไม่ได้นะครับผมไปหาตัวที่อัพได้ดีกว่านะ
俺は俺なりに対空攻撃。こいつら協調性なさそう。
อ่า ตรงนี้อัพได้นะครับผม แต่มันเป็นป้องกันนะ เราสามารถกดรีเซ็ตได้นะครับผม โดยใช้เพชร ห้าสิบสี่ นะครับผม กดรีเซ็ตไป อ่า ถ้า off มันไม่ดีนะครับผมมากดไปนะครับ ถ้า off ที่ผมแนะนำนะครับผม ผมเป็นโจมตีแล้วก็ เอช พี นะครับผม อัตรา damage อันนี้ถือว่าดีนะครับผม ถ้าดีที่สุดก็ต้องมี speed นะครับผม ก็คือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ นี่ผมก็อัพให้ดูเรียบร้อยแล้วครับ จะเห็นได้ว่าการอัพดาวเนี่ยก็มีประโยชน์สำหรับการอัพการ์ด buff นี่นะครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้เข้ามารับชมนะครับ